แม้จะยังรับบทผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หากแต่อีก part หนึ่ง goalkeeper อย่างลูคัสฟาเบนสกี้ตัดสินใจประกาศ retire จากทีมชาติโปแลนด์อย่างเป็นทางการแล้วครับ สำหรับฟาเบียนเส้นทางของเขากับโปแลนด์นับว่าโชกโชนไม่น้อย ย้อนกลับไปปี สองพันหก ในฐานะผู้รักษาประตูดาวรุ่ง ลูคัสเริ่มต้นประเดิมทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องกับซาอุดิอาระเบีย และนับจากวันนั้นฟาเบนสกี้ก็ร่วมประจนภัยกับโปแลนด์มากว่า สิบห้า ปีเต็ม พร้อมกับลงเฝ้าเสาให้ทีมเบ็ดเสร็จ ห้าสิบเจ็ด นัด ทว่าอย่างที่ทราบกันว่าโปแลนด์อาจไม่ใช่ชาติมหาอำนาจบนเวทีลูกหนัง และไทม์ไลน์ตลอด สิบห้า ปีกับทีมชาติฟาเบนสกี้ก็ไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส trophy ใดๆเลย อย่างไรก็ตามแม้จะไม่มีถ้วยแชมป์ไม่มีความสำเร็จ หากแต่การรับใช้ทัพโปลสกาโดยระยะเวลายาวนานขนาดนั้น ชีวิตของเขากับทีมชาติโปแลนด์จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวหลากหลายอารมณ์ครับ จะตอนติดธงใหม่ๆที่ฟาเบียนต้องต่อสู้แย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับผู้รักษาประตูรุ่นราวคราวเดียวกันหลายคน บวกกับอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนไม่หยุดหย่อน คือสำหรับลูคัสแม้จะประเดิมสนามเกมแรกกับทีมชาติตั้งแต่ปี สองพันหก แต่กว่าจะยึดมือหนึ่งสำเร็จนี่ต้องรอนานถึงปี สองพันสิบห้า เลยทีเดียว ถึงตรงนี้ไทม์ไลน์หนึ่งปีให้หลัง โลกฟุตบอลเดินทางเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันสิบหก และนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฟาเบนสกี้กับโปแลนด์ รายการดังกล่าวฟาเบียนโชว์เซฟมหัศจรรย์ไปหลายครั้ง ก่อนจะพาทัพโปลสกาทะลุไปไกลถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทว่าหลังยูโร สองพันสิบหก คลื่นลูกใหม่อย่างวอยเชค เชสนี่ดันแจ้งเกิดเต็มตัว ลูคัสจึงโดนลดบทบาทมาเป็นโกมือสองอีกครั้ง เรื่องน่าเห็นใจคือฟาเบียนเพิ่งจะยึดมือหนึ่งได้ไม่ถึง สอง ปี เขาก็ต้องกลับมารับบทโกสำรองเหมือนเดิม หากแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ ด้วยความเป็นมืออาชีพต่อให้ต้องนั่งรอโอกาส หรือได้ลงสนามอย่างจำกัด ฟาเบนสกี้ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองสุดความสามารถ ท้ายที่สุดในวัย สามสิบหก กะรัต หลังร่วมทุกข์ร่วมสุขกับโปแลนด์มากว่า สิบห้า ปี สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ฟาเบนสกี้ก็ประกาศวางมือจากทีมชาติอย่างเงียบๆ ณ วันนั้นไม่มีเกมส่งท้าย ไม่มีการเอ่ยคำร่ำลาใดๆต่อหน้าแฟนบอล แน่นอนสำหรับโกที่รับใช้ชาติมาอย่างยาวนานหากต้องตัดจบแบบนั้น feeling ความรู้สึกคงค้างคาแปลกๆ เมื่อเห็นว่าฟาเบียนคู่ควรกับการ retire อย่างสมเกียรติกว่านี้ โปแลนด์จึงตัดสินใจเรียกฟาเบนสกี้มาติดธงอีกครั้ง ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่พวกเขาเปิดบ้านพบซานมาริโน ทุกคนตั้งใจให้แมตช์ดังกล่าวเป็นนัดปิดฉากของลูคัสฟาเบนสกี้กับทัพโปลสกาอย่างเป็นทางการ และพล็อตเรื่องก็ส่งให้ทุกอย่างจบลงแบบ happy ending ครับ เกมกับซานมาริโนฟาเบียนออกสตาร์ทเป็นตัวจริง โปแลนด์เอาชนะคู่แข่งขาดลอยพร้อมเก็บ clean sheet ห้า ประตูต่อศูนย์ ที่เรียบง่ายแต่งดงามคือเพื่อเป็นเกียรติแก่ฟาเบียนสกี้ เขาถูกเปลี่ยนตัวออกนาที ห้าสิบเจ็ด ตามจำนวนเกมที่ลงเล่นกับทีมชาติ ช่วงเดินออกจากสนามมีการตั้งแถวเกียรติยศจากนักเตะทั้งสองทีม เสียงตบมือพร้อมเรียกชื่อ goalkeeper หมายเลข ยี่สิบสอง ดังกึกก้องต่อเนื่อง ท่ามกลางบรรยากาศวันสุดท้ายกับทีมชาติโปแลนด์ ตัดภาพไปที่เจ้าของงาน เจอแบบนี้เข้าไปเข้มแข็งมาจากไหนก็กลั้นไม่อยู่ครับ แม้การเลิกเล่นทีมชาติของฟาเบนสกี้จะไม่ได้ถูกพูดถึง ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตหน้าหนึ่ง หากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมคืนนั้น เชื่อว่ามันจะถูกเก็บไว้ในความทรงจำโกลคีปเปอร์รายนี้ไปตลอดกาล